สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ คราวนี้ครับนัดมีรถมาแนะนำนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับ เป็นรถไถขนาดกลางนะครับ เหมาะกับ งานนะครับทำไร่นะครับทำนานะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ งานของตัวเองนะครับ ที่ใช้งานไม่หนักมากนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเบาแรงนะครับของลูกค้าไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นระบบนะครับก็เป็นสองเพลาโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแล้ว ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สามสิบสี่ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบนะครับโฟวินขับสี่นะครับ ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ ก่อนจะไปเข้ารายละเอียดเรื่องเกียร์นั้นนะครับ ก็จะพาดูนะครับระบบนะครับดูสภาพรถก่อนที่จะรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ คันนี้นะครับนัดขายอยู่ที่ราคา สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทนะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับสภาพให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ ฝนตกพอดีนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ คลัตช์นะครับ มีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้นะครับ เปลี่ยนเบาะให้นะครับ เป็นเบาะนิ่ม นะครับ ใช้ใช้งานนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย สิบห้า ชั่วโมงนะครับ สองพันหกร้อยสิบห้า ชั่วโมงนะครับ รถสภาพสวยนะครับ สภาพสวยแผ่นหลังคาก็มีแตกตรงมุมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการปรับสีนะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้นะครับ ตัวนี้จะได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผันพวนนะครับ ผันห้า นะครับ มาแล้วครับ ฝนมาแล้วนะครับยางหลังก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานนะครับ หมอกยืนอยู่ในร่มก็ได้ ลูกหมากนะครับ เมื่อคืนล้อแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ น้ำหม้อน้ำครับ ดูเครื่องนะครับทีนี้ เปิดเครื่องไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมรถสวยมากนะครับเครื่องเครื่องสวยมากนะครับ ไม่ไอนะครับกิ๊กๆเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตัวนี้นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้นะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับเหมาะกับใช้งานนะครับในเกษตรนะครับในครอบครัวของตัวเองเนี่ยสบายๆครับตัวนี้ด้านหน้ากับผานพรวนนะครับได้ด้านหน้ากับผานพรวนราคา สองแสน พร้อมเก็บสภาพให้นะครับทำสีเก็บสภาพให้ยางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับฝากไว้นะครับที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเรายังมีสินค้านะครับมากกว่าหนึ่งร้อยรายการนะครับให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับนี่คือรถที่ยังขายได้นะครับเราก็จะจอดเรียงกันไว้แบบนี้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ